สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
ครับสวัสดีครับก็ช่วงนี้นะครับปลายฝนต้นหนาวนะครับ คำว่าปลายฝนก็คือตอนสิ้นสุดของฤดูฝนนะครับต้นหนาวก็หมายความว่าความหนาวก็เริ่มมาเยือนนะครับ คุณมณฑล ปีนี้นะครับคาดว่าสภาวะความแห้งแล้งจะเกิดขึ้นอย่างหนักกับประเทศไทยทุกพื้นที่ คิดว่าเราจะทำยังไงแก้ปัญหานี้ครับ พายุอาจจะเข้าอีกสักลูกสองลูกนะครับแต่น้ำนี่ก็ ไม่มีเลยนะครับเนี่ยมันมันซึมลงดินหมดเพราะมันตกน้อย
ครับ
มีแนวคิดยังไงครับ
คือตรงเนี้ยเราต้องเตรียมตัวล่วงหน้าหลายปีนะครับคือเราเอาเฉพาะหน้าเนี่ยไม่ได้ คือตรงเนี้ยกับผมว่าเคยเมื่อก่อนนี้กับผมเคยเอ่อ เป็นส่วนหนึ่งครับคือที่มาบุกเบิกหักล้างถางพงเนี่ย คือตอนตอนก่อนหักล้างถางพงเสร็จก็จะปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังพื้นที่ก็จะแห้งแล้งยิ่งกว่านี้นะครับตอนนี้เราก็มาปลูกเป็นยาง เอ่อหรือว่าปาล์มน้ำมันแทน แต่สิ่งที่ขาดไปก็คือหลุมบ่อของธรรมชาติอะตอนที่เราถางป่าใหม่ๆนะครับพื้นที่เราจะเป็นเหมือนผิวมะกรูดเลยมีแต่หลุมบ่อทั้งนั้นเลย เอ่อเต็มไปหมดเลยตั้งแต่ที่เรามาปรับพื้นที่ให้เรียบเนี่ย เอ่อการชะลอน้ำของพื้นที่มันจึงหายไปนะครับถึงแม้เราจะปลูกต้นไม้ขึ้นมาเนี่ยมองดูเนี่ยมันเหมือนงอกงามเหมือนป่าแต่คุณสมบัติมันไม่เท่าป่านะครับคือมันได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรา มาช่วยกันขุด ขุดบ่อชะลอน้ำหรือสระหรืออะไรก็ได้ที่ว่าในพื้นที่ระหว่างซอกเนินแบบนี้หลายคลิปก่อนนะครับ คือเมื่อฝนตกลงมาน้ำต้องแค่อยู่ในพื้นที่แล้วก็เพิ่มน้ำใต้ดิน มันจะทำให้ฤดูฝนของเราเนี่ย เมื่อเมื่อ เมฆมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นไม้คายน้ำไปสมทบอีก ยี่สิบ ก็จะกลายเป็นฝนตกลงมานะครับ ตอนนี้ความแห้งแล้งเนี่ย ถ้าเราไม่ช่วยธรรมชาติเนี่ย มันก็จะแห้งเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีเหมือนเราดูสารคดีประเทศที่ก็เป็นทะเลทรายนะครับตอนก่อนเขาก็มีต้นไม้แหละถ้าถางออกไปหมดแล้วเราใช้เครื่องจักรกลเนี่ยทำพื้นที่เรียบเหมือนสนามบินน่ะ เมื่อฝนตกมาน้ำไม่อยู่อะน้ำไม่อยู่มันก็คือขาดเหตุปัจจัยที่จะไปทำให้ฝนแต่ตอนเนี้ย เรา ด้วยด้วยวิวัฒนาการเราเราเริ่มเข้าใจธรรมชาติเนี่ยเราจึงจะบริหารธรรมชาติได้คือธรรมชาติบางส่วนเขาทำไม่ได้ แต่เราเนี่ยสามารถจะเสริมให้เขาได้ก็เหมือนในคลิปก่อนที่บอกว่าถ้าเราช่วยกันเก็บน้ำ สองหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อครัวเรือนน่ะในพื้นที่ของเราที่เป็นสวนเนี่ย กระจายไปอาจจะสะสะละพันลูกบาศก์เมตร สองพัน ลูกบาศก์เมตร ห้าพัน ลูกบาศก์เมตรทำให้มันครบ สองหมื่น ให้มันคุ้มกับที่เราได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลแล้วเราจะบอกรัฐบาลว่า เราก็ช่วยธรรมชาติเงินเงินเขาให้มาเนี่ยไม่ได้ให้มันเหมือนว่ามีการตอบแทนอ่ะ ทุกอย่างในโลกเนี้ยมาฟรีๆไม่มีตอบแทนไม่ยั่งยืนนะครับแต่ถ้ามาแล้วมีสิ่งตอบแทนเนี่ยคือผลที่ยั่งยืนจึงอยากจะชวนพี่น้องชาวสวนชาวไร่ชาวนา เมื่อเมื่อทุก ทุกสาขาอาชีพของเกษตรกรอ่ะ ทุกบ้านได้ยี่ห้า ยี่ห้าไร่ทุกบ้านได้หกหมื่น เราก็ต้องทำตอบแทนอ่า ตอบแทนของคนไทยทุกคนที่ได้เอาภาษีของท่านอ่ะมาช่วยพวกเรา โดยการตรงเนี้ยเราก็ช่วยเขาช่วยเราทางตรงแต่เราจะช่วยเขาทางอ้อมคือ เอ่อคนที่เขาร่ำรวยเขามีรถยนต์เนี่ยเขาอาจจะใช้ยางรถยนต์ที่ราคาแพงขึ้นแต่ไอ้แพงขึ้นเขาก็เอามาช่วยเราเราก็ช่วยคืนออกซิเจนให้เขาช่วยคืนน้ำให้เขาช่วยป้องกันน้ำท่วมให้เขา มันจึงเป็นการแลกเปลี่ยนที่ที่ยุติธรรมนะครับคือเขาให้เราเราให้เขามันเป็นสัจธรรมที่ตอบแทนผลจะยั่งยืน แล้วถ้าทั้งโลกทำกันอย่างนี้นะครับคือมีมีการตอบแทนซึ่งกันและกันไม่เอาเปรียบกันไม่ใช่เป็นฝ่ายรับอย่างเดียวไม่ใช่เป็นผู้ให้อย่างเดียว คือทั้งให้ทั้งรับอยู่ในเวลาเดียวกันตรงนี้มันเป็นสัจธรรมที่ว่าจะช่วยให้ ให้โลกเรายั่งยืนนะครับเพราะว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้มาก็เรื่องที่ว่า เราจะมาช่วยโลกได้ยังไงถ้าถ้าเราทอดทุระไม่ช่วยเนี่ยโลกเราก็เสื่อมลงไปเสื่อมลงไปแต่ถ้าเรารู้เหตุปัจจัยเราบริหารเหตุปัจจัยได้เนี่ย ไม่เสื่อมครับเพราะว่ามันมันก็เพิ่มขึ้นมาก็ดูจากว่าเมื่อก่อนนี้เราปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังเรายังมาเปลี่ยนปลูกยางได้ แล้วเมื่ออ่า เราก็ต้องประชุมกันนะครับเกษตรกรว่าพืชอันไหน ทำให้โลกดีถึงแม้รายได้จะน้อยก็ควรทำแต่ก็จะมีเงินชดเชยมาจากผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ ชาวชาวรถยนต์เขาก็อาจจะบริจาคให้ว่าซื้อยางแพงอีกเส้นละห้าร้อย ก็เอามาช่วยชาวสวนยาง ชาวสวนยางก็จะบอกว่าเออคุณช่วยผมผมช่วยคุณมันจึงเป็นการเอ่อช่วยที่คิดว่าน้องช่วยพี่พี่ช่วยน้องนะครับพี่น้องช่วยซึ่งกันและกัน แล้วก็ทุกทุกสาขาอาชีพนะครับปาล์มน้ำมันก็ต่อไปก็ได้ไร่ละยี่สิบห้าบาทอ้อยก็ได้ไร่เอ้ย ได้ไร่สองพันห้ามันก็ได้ไร่สองพันห้าแต่เราก็เก็บน้ำไว้ให้เขาเหมือนกันแล้วเราตรงของเราไม่มียางเราก็ปลูกต้นไม้ที่มีรากแก้วให้มันคืนน้ำสู่อากาศเปลี่ยนเป็นออกซิเจนให้มันเท่ากัน ตรงเนี้ยเราสามารถทำได้แล้วเราก็จะได้รับเงินอุดหนุนมาตลอดหลังจากที่เราได้รับเงินอุดหนุนตลอดแล้วเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานก็จะได้อุดหนุนตลอดโลกเราก็ยั่งยืนตลอดนะครับตรงนี้ขอให้ทุกท่านคิดให้ยาวๆ อันนี้ก็ต้องขออภัยคนไม่ได้ว่าใครนะครับไม่ได้ว่าท่านคิดท่านหรืออะไรนะครับคือเราพูดตามตามหลักที่ควรจะเป็นควรจะได้นะครับ หลังจากหลังจากเราได้ตรงนี้แล้วเรา ก็ต้องช่วยๆกันนะครับใครที่มีความคิดเห็นต่างๆที่ว่าที่เกื้อกูลต่อโลกเกื้อกูลต่อสิ่งแวดล้อม ยังไงเราต้องมาช่วยกันอ่าคืนน้ำสู่แม่น้ำให้ได้นะครับแล้วน้ำในแม่น้ำจะมาปั่นกระแสไฟให้เราใช้ได้ถึงหกเดือนเต็มๆเราก็จะลดการใช้แก๊สลดการใช้น้ำมัน เพราะว่าในแม่น้ำเราก็ให้คนที่อ่า วิศวกร เขามาทำแบบการบีบน้ำสมมุติน้ำไหลมา สิบส่วนให้มันให้มันออกแค่ส่วนเดียวเนี่ยพลังแรงมันจะสูงไงมันสามารถ ผลิตกังหันไฟฟ้าได้ดีกว่าลมมากครับเมืองไทยเราเรามีทั้งสองอย่างเรามีทั้งน้ำทั้งลมอย่างเดนมาร์กเขามีแต่ลมอย่างเดียวถือว่าเราโชคดีนะครับแล้วเรายังมีพี่น้องที่ว่าเอาเงินมาช่วยให้เราทำอีกเนี่ยจึงมีเหตุปัจจัยเราคืนคืนน้ำสู่แม่น้ำเปลี่ยนน้ำเป็นออกซิเจนเนี่ยมันเรื่องเดียวกันนะครับ เราบวกบวกมาเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วก็ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยการซื้อของที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเราให้สูงขึ้นเงินจากภาษีตรงนั้นก็ตกมาถึงเราเราก็คืนให้กันมันก็จะเป็นวัฏจักรที่ไม่ไม่มีการจบสิ้นนะครับตรงนี้ตรงนี้เราจึงว่าเออความสามัคคีนะครับความสามัคคีจึงจะก่อ ก่อประโยชน์นะครับตอนนี้มัน โครงการนี้ให้ช่วยกันคิดแล้วก็ช่วยกันทำนะเราลำพังตัวกับผมคนเดียวก็เหมือนกับว่าเออมามาเริ่มต้นไว้อย่างที่ว่าเปลี่ยนน้ำ ขายออกซิเจนเนี่ยก็ท่านอดีตผู้ว่าพูนศักดิ์ท่านท่านได้แย้มไว้แล้วก็มีคนจังหวัดตราดมาถามก็ผมตอนนี้ก็ผมอยู่ที่จันทร์มาถามว่าเอ๊ะจะใส่กระป๋องหรืออะไรขายบอกไม่ใช่เราต้องคิดวิธีว่าให้เป็นมวลรวมที่ว่าเป็นออกซิเจนที่ว่าให้ทั้งโลกเลย พื้นที่ที่เขาไม่มีต้นไม้เขาอาจจะมีน้ำมันมีอะไรเขาอาจจะเอาเงินมาช่วยเราให้เราผลิตออกซิเจนแล้วก็กระแสก็ขึ้นไปถึงเขา แล้วเขาก็อาจจะขายให้เราถูกว่าเออเนี่ยคุณให้ออกซิเจนเราเราขายให้คุณถูกหน่อยแล้วคุณก็ไปผลิตตรงนี้นะครับมันจึงเกื้อกูลกันนะครับก็หากพูดสิ่งหนึ่งสิ่งใดรบกวนท่านผู้ใดแล้วขาดตกบกพร่องก็ขอประทานอภัยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ